จับกุ้งมา ตักไป โยนเอาพี่น้องเนาะเอาใครเปิดมาเจอตอนเที่ยงเด้อ sorry นะ อืม เอาเทเนาะพี่น้อง อืมอันนี้พริก แปดเม็ดนะจ๊ะ โอ้โหน้ำยาใหญ่เหี้ย หอม ไข่ต้ม <laughs> ไข่ต้ม สองฟองนะจ๊ะ มาแล้ว <laughs> นะจ๊ะขนมเกี๊ยวกุ้งเฮ้ยแม่เอาลาไปเลยนะฮะ อืมนี่โอ้ยสวยงามพี่น้องเนะ กระถินเนาะ มีฝักอ่อนตามด้วย จ้ะฝักแก่เนี่ย ว้า ขออยากใช้มือเด้อ อยากชิมตรงนี้ก่อนเลย มะละกอแซ่บๆพี่น้อง หอมปลาร้านัวๆ อืม กรอบ แล้วก็ นะฮะ เผ็ดแซ่บนัวอยู่ในตัว ไป ชิลีนะจ๊ะ ตรงท้อง อือหือ พริกแปดเม็ดทำอะไรข้าไม่ได้ ไปจ้ะนี่การกินนะมันต้องแบบใช้ นะครับ เขาเรียกว่า เอ่อเก็บกุ้งเนาะซ้อนเข้าไป อืม มา พี่น้องลงท้อง อืม ไข่มา โอ้แซ่บแซ่บ ร้านนี้ร้านประจำลุงหนวดนะ ชอบไปอุดหนุนแกนะ แม่ค้าน่ารักอัธยาศัยดีนะ อ่ะหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยไข่กู <laughs> ตอนนี้ไม่เหลือไข่ฮะ อืม โอ้แซ่บพี่น้อง ไปต่อฮะ อืม จับกุ้งมา ตักไป เดี๋ยวโยนเอาพี่น้องเนาะเอาใครเปิดมาเจอตอนเที่ยงเด้อ sorry นะ อืม ไข่แดง ให้มีพริกหน่อย อืม ให้เราเจอปูดองไว้ จัดไปหนึ่งชิ้น อืม เค็ม จัด แต่แซ่บ กระถิน เอ้าเราทำไมเก็บมาแค่นี้วะ อืม คือส้มตำเนี่ยอาหารคู่คนไทยเนาะ อยู่กันมาช้านานนะครับ คุณบอกว่าอยู่ได้เป็นร้อยปี ก็ ไม่เห็นมีใครบอกนะว่า อยู่มาก่อน อืม ก่อนประวัติศาสตร์หรือ ก่อนคริสตกาล เนาะ ไม่มีใครบอกได้ เขาก็ก็เรียกว่าวิวัฒนาการมันก็ อืม ก็เหมือนมนุษย์นะฮะก่อนจะเป็นมนุษย์นะฮะเราเป็นอะไรมาก่อน บางคนก็ว่าเป็นลิงมั้ง แต่ลุงหนวดนะฮะ ก่อนจะเป็นลุงหนวดนะครับ เป็นพระเอกมาก่อน ได้หนึ่งมุก <laughs> พริกแปดเม็ดไม่เผ็ดนะ กินได้ จะหมดแล้ว จ้ะใส่ปูอีกทีหนึ่ง แซ่บ นี่แหละเขาว่านะส้มตำปูปลาร้า เอาเลย ใครที่รับชมอยู่ต่างประเทศเนาะ แซ่บเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้เขาก็มี อืม ร้านอาหารที่อยู่ต่างประเทศนะแล้วก็หาซื้อวัตถุดิบได้ แต่ราคาก็จะสูงนิดนึง ใช่ไหมครับ อย่างเพื่อนลุงหนวดอยู่ต่างประเทศอะเขา เวลาเขาซื้อเขาก็ บางทีก็ เอาไปจากเมืองไทยมั่ง แต่แป๊บเดียวก็หมดครับ แต่ถ้าเป็นช็อปในต่างประเทศราคามันสูง นะฮะ ราคามันสูง โอ้แต่ก่อนลุงหนวดไปสวีเดนนะโอ้เนี่ยเห็นอย่างงี้ไปสวีเดนนะ ก็สมัยนั้นเขาเรียกโซเชียลยังไม่เป็นกระแสเนาะหนวดก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายเลยแหละ โอ้ก็ จะได้นะฮะ เมื่อประมาณสัก สิบกว่าปี อืม ยุคนั้นนะฮะหากล้องสวยๆสักตัวยังไม่มี ใส่ช้อนจังหน่อย นะครับ น้ำใส่ไข่ อืม อืม มา จะหมดละขออนุญาตใช้ช้อน <laughs> ที่กินมือไม่ขออนุญาตแล้วลุงหนวด จับไปฮะ อืม อันนี้ก็ต้นข้างบ้านเนาะ ก็เป็นข้อดีนะฮะ บ้านอยู่ในป่าเนาะ ป่าดง แล้วก็มี อาหารนะครับริมรั้ว อืม เดี๋ยวช่วงนี้เริ่มหนาวแล้ว หนวดจะกลับมาปลูกพวกผัก หน้าหนาวเนาะ อืม จะได้มา ถ่ายคลิปนะครับ กินส้มตำเนี่ยแล้วก็เอาผักที่หนวดปลูกด้วย อืม ตอนนี้ก็เริ่มเตรียม เขาเรียกว่าสถานที่ในการปลูกก็เป็นหลังบ้าน อืม เนาะ หาหมด เรียบร้อย เลือดหรู ดูหลามาเห่านะฮะกับเมนูนี้นะครับส้มตำปูปลาร้า แซ่บ very good นะครับแนะนำนะเพื่อนๆ เชื่อว่านะใครหลายๆคนนะที่ดู ช่องหนวดอยู่นะฮะดูตอนนี้นะ หิวทุกคนเฮ้ย <laughs> sorry โอเค เจอกันใหม่นะจ๊ะคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ